สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะพาคิงกันเนอร์นะครับผมไปออกกำลังกายนะครับผม เดี๋ยวเรียกความฟิตหน่อยนะครับผมเพราะว่าคิงกันเนอร์โดยนิสัยหลักๆของเขานะครับเป็นหมาขี้เซานะครับผมแต่ชอบเล่นลูกบอลนะครับผมเดี๋ยว วันนี้ผมจะพาเขาไปวิ่งนะครับผมออกกำลังกายนะครับผมวิ่งคาบลูกฟุตบอลนะครับผมไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าไม่ได้วิ่งนานแล้วนะสำหรับคิงกันเนอร์นะครับ คิงกันเนอร์ตอนนี้ก็อายุประมาณ8 ปีแล้วนะครับผม8 ปีนะครับผมเดี๋ยวมาเรียกความฟิตกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะให้นั่ง ท้ายกระบะนะครับท้ายกระบะเดี๋ยวผมจะเอาผ้านี้นะครับผม ปูนะครับผมไม่ให้เขาเจ็บข้อเข่าอะไรเงี้ยครับผมไว้ข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคิงกันเนอร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป มาครับเรามาปูผ้ากันนะครับผม ก่อนที่จะให้คิงกันเนอร์นะผมขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้ขึ้นท้ายกระบะนะครับท้ายกระบะเดี๋ยวมาดูว่าคิงกันเนอร์จะเป็นยังไงครับ ครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ก็ ลูกฟุตบอลนะครับผม พร้อมนะครับผมลูกฟุตบอลนะครับผมก็จะปูประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ไม่ให้คิงกันเนอร์นะครับผมเจ็บเข่านะครับผมเวลาเขานั่งนะครับ มาดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตวิวให้ดูด้วยนะครับผมจะ insert ให้ดูด้วยนะครับผมไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับผมไม่ได้ไปนานแล้วนะครับผมสำหรับอ่างนะครับผมไม่รู้ว่าน้ำลดหรือยังนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เดือนที่แล้ว กับเดือนก่อนนะครับผมมีน้ำท่วมนะครับผมน้ำท่วมนะครับผมน้ำฝนมันตกบ่อยนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา พาคิงกันเนอร์แล้วก็ไปเที่ยวกันครับผมไป ครับผมก็ตอนนี้ก็ คิงการ์เนอร์ก็ขึ้นรถได้สักพักแล้วนะครับ ก็จาก react นะครับผมของคนที่เห็นนะครับผมก็ถือว่า <laughs> มองเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่ามองเยอะเลยนะครับผมคิงการ์เนอร์ก็นั่งอยู่นะครับข้างหลังนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะผมอากาศดีนะผมก็เลย ให้นั่งข้างหลังนะครับปูผ้าให้นั่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิ่งเล่นนะครับผมออกกำลังกายนะครับผมปาฟุตบอลสักหน่อยนะครับผมก็ เรียกความฟิตสักหน่อยนะครับผมสำหรับคิงการ์เนอร์ครับผมนั่งข้างหลังครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปถึง อ่างเก็บน้ำผมที่ออกกำลังกายนะผมแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะครับ มาดูกันนะครับผมหมา8 ปีนะผมจะวิ่งได้ดีแค่ไหนครับเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูด้วยนะครับผมโอเคครับผมไปกันครับ ลืมซื้อน้ำนะครับผมลืมเอาน้ำมาเดี๋ยวซื้อน้ำให้คิงการ์เนอร์นะครับ ขวดเล็กน่าจะพอครับ โอเคครับให้การ์เนอร์กินนะครับ ครับผมใกล้ถึงแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมอ่างเก็บน้ำนะครับนู่นนะครับ ครับผมติดภูเขาเลยนะครับ อากาศดีครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 5:40 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคิงการ์เนอร์กันครับ <laughs> มาดู ครับผมก็ถึงแล้วนะครับผมสำหรับอ่างเก็บน้ำนะครับผม น้ำยังไม่ลดเลยครับผมเยอะมากนะครับผม ขึ้นแบบโอ้โหเลยนะครับ ก็น่าจะมีที่วิ่งเล่นอยู่นะครับ ก็ติดภูเขานะครับผม โอ้โหดูครับผมน้ำเยอะมากครับ เราจะพาคิงการ์เนอร์วิ่งตรงไหนเนี่ยครับ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้นะเพราะว่ามีเจ้าถิ่นหนึ่งตัว <laughs> มีเจ้าถิ่น งั้นเรา พาการ์เนอร์วิ่งแถวนี้แล้วกันนะเนี่ยมีเจ้าถิ่นอยู่หนึ่งตัว ไม่รู้จะเป็นยังไงโหดูน้ำ น้ำเยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวเรา ถอยไป ข้างหน้านิดนึงแล้วกันเนาะ ตามจริงถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบ ลานดินแบบกว้างมากเลยนะครับ ลานดินแบบกว้างมาก วิวดีนะครับผมช่วงอากาศหนาว โอ้โห มีอีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวเจ้าถิ่น จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมจะรอดไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจอดตรงนี้เดี๋ยว ให้การเนอร์วิ่งตรงนี้แหละ นานๆทีออกกำลังกายครับ อ๋อ ตรงนี้แหละ โห น้ำแบบ เยอะมาก ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูคิงกันเนอร์กันครับ อ๋อ <laughs> เชื่อเอ๋ <laughs> ถึงแล้วลูก กัน คิงกาโน <laughs> ถึงแล้วลูกอุ้ยไอ้สุดหล่อ สุดหล่อของพ่อ เอาไงดีเรา มีเจ้าถิ่นสองตัว ตอนนี้ได้กลิ่นแล้วแล้วก็เห่าซะด้วย ฝนตกนี้มานี่หญ้าขึ้นเยอะมากครับผม2 เดือนก่อนนี้หญ้าจะไม่มีเลยครับเนี่ย หญ้านี่จะแห้งๆโอ้ กาเนอร์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพร้อมแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูกาเนอร์วิ่งเล่นแล้วกันนะครับเนาะ ก็ลงรถแล้วนะครับ มาถึงก็ฉี่ทับที่เลยนะครับผมวางอาณาเขตนะครับ นี่นะครับผมคิงกันเนอร์นะครับ <laughs> นานๆทีเอาพามาออกกำลังกายครับ คิงกันเนอร์ครับผมโอ้ ฉี่นานมากๆฉี่นานมากๆเลยนะครับ อากาศดีมากครับตอนนี้ อ๋อ โหฉี่อะไรนานขนาดนั้นลูก หืม ฉี่อะไรนานขนาดนั้น ฮะกันนะ <laughs> Goodbye พร้อมยัง เจ้าถิ่นมี3ตัวครับตอนนี้ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับผม ข้างบนตัวหนึ่งนะครับผมตัวข้างล่างตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนอนอยู่นะครับผมยังไม่เห็นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เตรียมฟุตบอลนะครับผมให้คิงการ์เนอร์ดีกว่า <laughs> เราซ่อนไว้ ไม่ให้มันเห็น น้ำพร้อมนะครับผมน้ำสำหรับคิงการ์เนอร์นะครับ โอ้โห กัน เอามา เฮ้ย เฮ้ย กันเออ เฮ้ย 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 อ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง เฮ้ย เอาไปเก็บดิ ไปเก็บ <laughs> อะไรของเองนี่ไป มาโน่นอยู่โน่น โน่นลูกบอลอยู่โน่น <laughs> อะไรของเอง อยู่นี่ โอ้โห อะไรเนี่ยอยู่นี่เนี่ย นี่ฟุตบอลอยู่นี่ นี่ <laughs> อะไรของเองเนี่ยฮะกังวลอะไร นี่ ลูกฟุตบอลอยู่นี่ ฮะ อะไรเนี่ย <laughs> เอาไปจะได้เห็นเลียดๆนะ เดี๋ยวจะปาเลียดๆนะ กัน นี่ เอานะ ไป เอา <laughs> อะไรของมึงบอลไปอยู่โน่นแล้วโอ้โห อะไรของกิงกันเนอร์เนี่ย ฮะ <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยมันกังวลอะไรวะเนี่ย ฮะ กัน โอ้โห ดู บอลก็อยู่นี่ครับ <laughs> ผิด โอ้ยผิดคาดเลยครับผิดคาด <laughs> กัน กัน พร้อมยังกันนะ เอาดมก่อนนะ อุ้ย <laughs> เอา เฮ้ย เฮ้ย เออ เอา <laughs> ทำไมไม่วิ่งไปแล้ว ฮะ อะไรของเองนี่ อะไรเนี่ยฮะ <laughs> อะไร ทางนี้ ทางนี้ บอลอยู่นี่เนี่ย นี่ อยู่นี่นี่บอลนี่ อยู่นี่นี่บอลเนี่ย ฮะ ฮะอยู่นี่นี่เอ้า
Run.
เฮ้ย เออ เอาตกน้ำเฮ้ยคิดว่าตกน้ำ เก่งมากโอ้ย โอ้ย ตามสูตรครับผมถ้าได้บอลนี้จะไม่ปล่อยครับ ตามสูตรนี้ถ้าได้บอลแล้วจะไม่ปล่อยจริงกันเนอะ นะฉี่ก่อน โอ้โห กลิ่นฉี่เยอะมากเอาเข้าไป ทั้งฉี่ทั้งอื้อเอา โอ้โห ดูท่าอื้อครับ โอ้โห โอ้โห มาเอาบอลมาให้พ่อมาเร็ว มา กัน มานี่เข้ามา เร็ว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  วัย8 ปีครับวัย8 ปี
Nope.
ยังปึงยังปังนะครับยังปึงยังปัง โอ้ ยังปึงยังปัง มานี่มา กันเข้ามา มา โน่ เห็นไหมครับถ้าได้เราจะไม่ค่อยให้นะครับฟุตบอล นี่นะครับ สูตรนี้นะครับ ของ King Gunner นะครับ จิ้มขี้ตัวเองนะครับแล้วก็มาให้ดมนะผมถึงจะปล่อยลูกฟุตบอลนะฮะ ไหนขี้มันอยู่ไหนวะ
Oh no!
เออ <laughs> นี่นะครับ จิ้มเข้าไปครับไอ มาดูกันนะครับผม จะปล่อยไหมครับจะปล่อยไหม มาดู กัน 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 เข้ามา มานี่ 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 กันเข้ามา มานี่แล้วไป มา <laughs> ปล่อยแล้วครับผม นี่ครับผม ไม้กายสิทธิ์ครับผมขี้นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยว อีกรอบนะครับผม มา นี่มา เข้ามา มานี่เร็ว เหนื่อยแล้วมั้ง ตาแดงแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ออกกำลังกายหน่อยลูก มาเร็ว ใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ ใครมีข้อเสนอนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อ่ะ กัน ก็ฮึบ
Run.
ฮึบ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 โอ้โห โคตรฟิตนะครับโคตรฟิตเหมือนเดิม Good boy Good boy King Gunner โอ้โห อากาศดีนะครับผมจะมืดแล้วนะฮะ มา มาให้พ่อมา มา เนี่ยถ้าขอนี่จะไม่ให้นะครับ การ no การ no ไม่ให้นะครับเพราะว่าการเนอร์ถ้าได้ฟุตบอลแล้วจะห่วงฟุตบอลมากนะครับ เราก็ไปตามหาไม้กายสิทธิ์กันนะครับ ไม้กายสิทธิ์กันอยู่ไหนครับ <laughs> ไม้กายสิทธิ์เราอยู่นี่นะครับนี่นะครับผม เหลืองอ๋อยครับ <laughs> การ การเข้ามา อันนี้มา การนะ เข้ามา ไม้กายสิทธิ์นะครับ ครับฟุตบอลอยู่นะครับ ว้า <laughs> เรียบร้อยนะครับผมไม้กายสิทธิ์ <laughs> ได้แล้วนะครับ <laughs> คิงกันเนอร์นะครับผม มาเนี่ยมาเข้ามา กัน อีกรอบหนึ่งมาลูกมาข้ามแล้วเร็ว เข้ามา กันมานี่ เร็ว มามามาเร็วลูกมา มาเร็ว อ่ะพร้อมยัง เอาไป ว้า
Run.
ว้าว้า โอ้ย ล้มด้วยมีล้มมีล้ม มีล้มมีล้ม มีล้มมีล้ม เจอเปล่า นั่นแหละ Good boy เก่งมากลูกเก่งมาก โอเคครับ EP นี้นะครับผมก็เพลินๆนะครับ 2-3 รอบก็เหนื่อยแล้วนะครับผมคนแก่นะครับผมหมาแก่ แก่ยังปังนะครับแก่ยังปังนะครับ ดูครับดู <laughs> แต่ได้ฟุตบอลแล้วจะไม่ค่อยอะไรนะฮะเอ้าบ่อยละ เหนื่อยเหนื่อยหายใจไม่คล่องปาก โอเคครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม EP หน้านะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ